ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
นี่ผมจะมาเหลาต่อ
Thank you MVP, thank you so much, thank you ขอบคุณค่ะ
นี่มาส่องมาส่องมาส่อง ยิ่งกว่าเรื่องที่เขาไว้ที่ตลาด ทุกคน รู้ไหม เขา ว่าผมเรื่องอะไรอีก
อี
อ่ะ เขา
담비 담비 ขอบคุณค่ะ thank you.
มันมีอยู่อีกเรื่องหนึ่ง
담비 ขอบคุณค่ะ
เพื่อนๆรู้ไหมว่าเขาบอกว่าเขาไม่กินพวกไข่ปลาหมึก แต่คุณรู้ไหมว่าผมหลอกให้เขากินไป เขาบอกว่าเขาไม่ชอบจริงๆอย่าให้มาได้เห็นอย่าให้มาได้ลองชิม
담비
แต่ผมหลอกให้เขากินเข้าไป
I love you, Dambi. Thank you so much. Thank you. I love you too. 우리 코쿤카 담비 thank you. MVP thank you so much. Thank you 코쿤카. 담비 AAAOD Happiness 아티스트 니타스 맥스 자자 주라시 코피 보보 스프릿 칠 페퍼민트 낙낙 질질 펩시 예파. Everyone thank you so much. Thank you PCD thank you so much. Thank you ขอบคุณค่ะ
และเขาก็บอก และเขากินจนหมด
และเขากินจนหมด
และพอเขากินหมด
และพอพอคุณ
เขาบอกว่าโคตร
เขาบอกว่าโคตรอร่อย
อร่อย นั่นคือไข่ปลาหมึกที่เขาบอกว่าเขาไม่ชอบกินและเกลียดมาก
มาก
และพอผมบอก
และพอผมบอก
ว่าคุณกำลัง
Why many people why ตลกตลก
ไม่ซองแบบ so cute
You so cute now ไม่เข้าใจ
แบบซองน่ารักน่ารัก และเขาก็บอก
และเขาก็บอก
ว่าโคตรอร่อย
แล้วก็ก็ได้
และพอผมบอก
และพอผมบอก
ว่านั่นคือไข่ปลาหมึก
ว่าน้องเข็มพาพาพานุ
คิดกันดูดิว่าเป็นยังไง
เป็นยังไง
เป็นยังไง
이거 R U
Yeah
You no don't pet? You not pet?
ไม่เผ็ด
My pet?
Yeah. You remember?
I don't know. <laughs> You why question? You why first talk question? You know? You know? You remember? <laughs> You know?
When I say you remember, you wait Charlie allow 3 5 second, okay? You remember? You tell Charlie you don't eat baby. Yes, and
Yes, I remember.
you eat a lot, you eat too much, and you say Charlie good good อร่อยอร่อย and Charlie tell you yeah baby you
ทุกคนทุกคนเข้าใจเข้าใจ You talk please. ทุกคน I don't baby his <clears throat> it's baby or I'm baby I'm not eating baby baby I
and อร่อย
Yes, I don't know. But I know eating.
บอกผมว่ากินไม่ได้นะอ้วก
But I don't know eating. Oh, อร่อย
แล้วกูเนี่ยโดนด่า
Egg okay. Egg อร่อย But fishy. I'm only fishy fishy baby. Charlie, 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 I talk. I'm only fishy baby. I don't eating. I don't eat.
มับค่อย ด่ากูสิด่ากูสิด่ากูเลย ด่ากูเลยมีใครด่าบ้างอย่าลืมส่ง message มาด่าทั้งวันทั้งคืนนะ
I don't know, Charlie.
โอ้ if ไอฉันกินนะฉันอ้วกเลยไข่ปลาหมึกไข่ตัวพวกนี้ฉันกินไม่ได้เพราะถ้าฉันกินแล้วมันอ้วกผมก็ยื่นให้กินผมก็ยื่นให้กินผมก็ยื่นให้กิน เอออร่อยไหมอร่อยผมก็ตักให้กินผมก็ตักให้กินตักให้กินพอกินเสร็จหมดปุ๊บผมบอกว่าเนี่ย baby ปลาหมึกโอ้โหเท่านั้นแหละ
อร่อย อืม
นรกแตกเลย
เผ็ดอร่อย
เจอตอนวีนกลางตลาดก่อนเถอะผมจะบอกให้ you number one
Enemy number one.
เออเผ็ด
เผ็ดเผ็ดเผ็ด
เผ็ดเผ็ด คนเรียกเซเผ็ด
매워
ไม่หวั่น
매워
Yeah, I hurt my head.
매워
Oh, I hurt, I hurt,
매워 เผ็ดมากมาก
I hurt, I hurt my head. Oh, oh.
Why hurt? Why hurt?
โอ้ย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 
매워. 매워.
โอ้ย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 
Why, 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 why? You want sleep?
No.
I want sleep. Together.
อืมอย่าเอาเรื่องจริงมาพูดเล่นเลย
펜, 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 펜,
เฮ้ยคุณดูแก้มผมเนี่ย
펜 마.
กอดคอเป็นเพื่อนชายเลย One two three.
เป็นคนผมสั้นผิวบอกขาวสักลายเต็มแขนลายเต็มแขนเป็นคนผมสั้นผิวบอกขาวสักลายเต็ม Your face why not good?
อยากเป็นแฟนกับเจ้าที่ได้บอก
ตาชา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 ตาดาดีดาดา
ก็ได้ที่ไม่
ยังไงก็ได้แต่น้องเยอะนะเงินเลย
แฟน
ก็
อยากเป็นที่รักที่มีเพียงแค่เราวันใดมีเขาฉันจะเอาให้ตายจงรัก
จุงรักฉันคนเดียวอย่าเดียวไปมอง
แล้วว่าจะเป็นคนของใจถ้าอยากเจ้าชู้อย่าไปหวั่นไหว
ให้กับใครนั้นไหน
เพราะว่ารัก
ก็เพราะว่ารักหรือไรจะหึงไปหน่อยก็เพราะว่าห่วงเลยอาจจะด้วยเหงาบ่อยๆก็เพราะว่าเธอมีคนเดียวรัก
ใครแทนไม่ได้
หากใครแทนไม่ได้
อยู่ข้าง
คนที่ยืนอยู่ข้างๆนี้ไงกูสุดท้ายเลย
ๆให้กับปากลงรักบอกว่าให้กับปาก เป็นเข้าใจว่ารัก
เป็นอันเข้าใจว่ารักตาชาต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 าชาตาชาตาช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 าตาดีตาตา 嘟嘟嘟嘟，哒cha哒cha哒哒，哒cha哒cha哒哒哒，哒cha哒cha哒哒，哒cha哒哒，哒cha哒哒。
ใครหากใครแทนไม่ได้ คนที่ยืนอยู่ข้างๆนี้ยังไงคนสุดท้ายเลย ก็เพราะว่าเงินนั้นจริง ไปไง ก็เพราะว่าข้างในน่าจะตัวเองเหงาไป ก็เพราะว่าเธอมีเพียงคนเดียวและ หากใครแทนไม่ได้คนที่ยืนอยู่ข้างๆนี้ยังไงคนสุดท้ายเลย <laughs> โอเค อ่ะไม่ต้องขึ้นถ้าหากคนขึ้นมาให้กับปากล้างเร็วลอง ให้กับปากนางเร็วออกเสียง เป็นอันน้องใสว่าลา ลา ตาชาดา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 ดาดาตาชาดาชาดาดาดา ดาดีดาดา ตาชาดาตาดาตาดาตาชาดาตาตาชาชา ตาชาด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 า What? How can what?
I love you.
Real จริง
Yes.
Oh.
I love you.
Okay, next song.
อ่า
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ